สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องนี่สาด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  มาแล้วมาแล้วมาแล้วสาดมาแล้วมาแล้วสาดมาแล้ว สาดมาแล้วสาดมาแล้ว สาดมาแล้ว สวัสดีครับช่างศิลป์ครับ กีฬา สวัสดีครับ กีฬา เดี๋ยวไอ้สิบอกจะปูวังไหนมักเต้นหรือมักเบิง
ฮะ
มักเต้นหรือมักเบิง
มักเต้น
มักเต้นต้องฟังนี่จักหน่อย
ก็ดีได้อาย
ใส่วังไหน
กูนี่เลย
เอาเลยสิฝ่อให้ตลอดเลยรักษาให้สำนวยตา
แม่นบอก
อะไร
ยายหนาวเลยแตง
กีฬาอยู่มอไหนเนี่ย
คิดว่าหม้อไหน
อยู่มอไหน
ไอ้คิดว่าหม้อไหน
มสอง
บ้า บอกไปทั่ว
เอา ก็หนาอ่อนเนาะ
บอกว่า มสี่
มสี่บ่ อยู่บ้านนี่บ่
บ่จะอยู่หน้าไง
ไกลบ่จากนี่
ทางหลังคอ
อ๋อบ้านใหญ่อยู่ไสล่ะ
ทางหลังคอ
โอ้ อีหล่า พ่อล่ะอุตส่าห์ว่าสิใส่เด็กหน่อยตั้งเวทีกำลังนั่นถอยรถลงไปยกเลิกว่าซะ
ว้าหลานเห็นเป็นนอนถาแต่บุญบ้าน ตื่นเช้าขึ้นตื่นขึ้นมาเห็นแต่ของความยกเลิกพอนะ
เนี่ยปูบางนี่ล่ะพอดีเนี่ย ซื้อน้องหยังเนี่ย ซื้อน้องหยัง
เสื้อองอิง
ซื้อหยังนะ
เสื้อองอิง
ซื้ออุ้งอิง
ว่าเลยว่าเลยว่าเลย ว่าเลยว่าเลย
เดี๋ยวขอที่ฝ่ายเพื่อนเลยป่ะปูเลยเดี๋ยวขอที่ฝ่ายเพื่อนเลยป่ะ
โอ้ยผมหาจัดแจงหาที่ให้อย่างดีแม่เจ้ามาแสก
แล้ววันนี้ไม่ไปเรียนเหรอ
เอาหนูมันปิดเทอมแล้วหนูไปแก่ซื้อ
แก้ดิอย่าง
ฝาก FC บ่าวตุ้ยนะครับ ติดตามช่างศิลป์ลำเพลิน Official ด้วยนะครับ
อีหลาติดหยัง
ติดมสติดศูนย์ล้อ
คนจบเจือไปที่ศูนย์ที่มอรอได้เลยเฮ้ย
โอ้ย
คือว่าตั้งใจเรียนตั้งใจหยัง
อ๋อเออสะสมมาเนาะ
ตั้งใจเรียนตัว
เขียนว่ามาเบิ่งหรอ
โอ้บอกหยอกเดี๋ยวสิเผาให้เด้อเอา เมียตายแล้ว นอนอยู่โรงพยาบาลไหมป่วยหนักอีกต่างหากถ้าถอดเครื่องหายใจอย่างเดียวตอนเนี้ย เอาปูทับไปเลยเอาหาเลยทับไปเลย บอกซื้อกันเร็วสิเผาให้ บอกซื้อก่อน บอกซื้อก่อน
ซื้ออุงอิง
เอาดีๆ
ซื้อจ้าจ๋า
ดูจ้าจ๋าขนาดอันนี้เนี่ย จุ๋มจิ๋ม
เอ้ย
จ้าจ๋านี่จุ๋มจิ๋ม
อันนี้ปูเลย พ่อลูก
โอ้ยสวยแท้
ตำต่อเรียบร้อยแล้ว ที่รถตำตอแล้วค่ะ
เป็นลูกเครื่องบ่เนี่ย ลูกเครื่องบ่
เครื่อง
เครื่องหยัง
ทำกับมาใหญ่
โอ้ย ศาสตร์บ้านนี่งามๆเนาะขาหย่องเด้อ อ่ะชูนิ้วนะอันหนึ่งสอง
เบา แรงแรงมาไทย
หาหยังมาทับเนี่ยหาหยังมาทับไปเนี่ย
บ่ได้เราบ่แรงมานั่งนะ
หาหยังมาทับไปเนี่ย กีฬาหาหยังมาทับไปเนี่ย เอาก้อนดินก้อนหยังมาทับไว้สลับปิวเด้ คือขาวแท้เป็นลูกเครื่องบ่
โบเมียนห้าคีบแล้ว
บ่
อุ้ย แมนยูท่าคีบมันก็เลยขาว
เบิ่งป่าเขาเนี่ย
เย่กระท่าคือกันเลยคือบ่ขาว
เบิ่งป่าเขาเนี่ย มึงเนี่ย อันนี้เพิ่งม.4ก็ประมาณเท่าไหร่ลูก
ม.4 16รุ่น
16เหรอ สวยจริง อะไรจริงร้องเพลงเป็นบ่เนี่ยไปออดิชั่นบ่
บ่จ้ะ
ร้องเพลงเป็นบ่เบาเดีย
บ่เป็น
อยากเป็นนักร้องวะ
บ่อยากเป็นหนูบ่เป็น หนูอยู่ซื่อหนูก็เมื่อยแล้ว
ที่เจ็กตัวสารภาพมาที่เจ็กตัว
บ่บอก
สาม
ให้ทาย
0 5ตัวมส2ตัว
10ตัว
อย่าเรียนซะไป คำปานนั่นก็บ่ต้องเรียนออกไป เขาสิปานนั่นนะ
อันนี้มันร่วมมาโดนๆแหม
ก็จะร่วมตัวก็ไปแก้ไงมันจบ
กำลังแก่
คิดว่าสิจบบ่
ฮะ
คิดว่าสิจบบ่
จบจบอันนี้ก็จบ
แล้วถามนะบัดนี้ติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่
หนูบ่เคยติดตาม
แล้วรู้จักอุ๋งอิ๋งบ่
หนูเคยไปตอนน้องสังไพ่อ่ะ
เคยเบิ่งเทเดียวตอนน่ะปีใดอะ
น้องสังไพ่เด้
ปีใดอะ
ปีนี้ว่างไหน
เป็นจังไดเป็นไดม่วนบ่
ฮะ
ไปหยังไปหยังผมคือไปทุกบ้านเลยบ่เนี่ย
บ่หนูไปซื้อหนูเย่เอิญก็เลยหนูก็เลยไป
เอาบ้านเจ้าของบ่จ้างสิ
บ่มีเงินนั่นแล้ว
ไปหาเบิ่งแต่บ้านอื่นบ้านเจ้าของบ่จ้างจ้ะ
เขาบ่จ้างเขาบ่มีเงิน เขาประหยัดงบอยู่
อันนี้บ้านเดียวกันบ่เนี่ย
แม่นจ้ะ
ชื่อหยังไงนะ น้องเอ๋ย อีลาบ้านสังไพ่บอกมึงอยากก็ไปมาบ่ บ้านหยังนะบางยาที่ไป
น้องสังไพ่
น้องสังไพ่ก็ไปมาบ่ เอาขึ้นได้ตามมาอีกบ่นี่มันม่วนหรือจังไหน
เย่บอกให้มาปูสาด
อ๋อที่ว่าปูนี่คือไอ้บังคับมาปูเตี่ย โอ้ยปวดพวกพวกหมักแตงเนาะ ปาด เอาของฝากใครบ่ เป็นแต่คนหลายแท้ชีวิตเต็มเมื่อไหร่นะไม่วังอยู่เลยนี่
โอ้ยตะบ้านนั้นตะบ้านอันนั้นน่ะพวกหนูไปเบิ่งอ่ะ
บ่
ก็บ่มีหม่องนั่ง
งานพี่บ่นี่
ห้องน้ำเต็มพอดี
โอ้ย
แต่ FC เบิ่งเขาเบิ่งคู่มือเมื่อวานเขาก็เบิ่งเจ้าไล่
พวกเนี่ย ครับ ครับ
เมื่อนี่อันกำลังสิอันนั้น
ทับอะทับส่วนมันตัวล่ะหายังทับไปมันนี่ล้มสิพัดปิว ทับส่วนมันแหม่เนี่ยทับเนี่ยมุมนี่แหม่แล้วก็หาเสือกฟางหาลวดมามัดต่อกันเนี่ย ไปขอลวดก็มาให้เพื่อนน่ะลวดมามัดต่อกันนี่สองอันนี่แล้วก็ทับส่วน เออ <laughs> ห้องนอนแล้วนะ
ว่าหยัง
เพิ่นขอลวดนะเพิ่นขอลวด
หนูบ่เห็น
เพิ่นยืมลวดนะช่างเสียเพิ่นขอลวดนะ ขอลวดสี่เส้นนี่ล่ะขอลวด เอาไปไปเอาไปเอาไปเอา
มาจากไหนหนูมาบ่เป็น
เอาลวดนะลวดนะสี่เส้น เอาลวดให้น้องนะ
เอาลวดน้ำไผ่เอาลวดน้ำไผ่ไอ้
เอาลวดไว้เพิ่นสี่เส้นนะ
เอาลวดน้ำไผ่
เพิ่นขอลวดสี่เส้น ลวด
ลวด ลวดอยู่ไส
เนี่ยเดี๋ยวเพิ่นเอามาให้นั่น สี่ห้าหกเส้นเด้อเกินนะก็ได้ แต่หักเนาะ มีแฟนหรือยังเนี่ยอย่าเพิ่งมีนะตั้งใจเรียนก่อนนะ แก้สูตรให้หมดก่อนนะ
มีแล้วก็อกหักแล้ว
อกหักแล้ว
เอาบ่อีหลี
โสดเด้อโสดเด้อโสดโสด
เฮ้ย
ซื้อจ้าจ๋า
ว่าได้ ว่าได้
โสดซื้อจ้าจ๋า เจอกันหนาลำโพงอ่ะไหมลูกขอบคุณเพื่อนนั่น
มาอย่างนี้จะกู้ว่าไปพุ่น
เอออยู่นี่ละ
งานยกเลิกว่ะ อ่า
มาดิมามัดนี่เนี่ย นี่มัดนี่เนี่ย
มันบ่เป็น
ก็เกี่ยวก็หากันนะนี่นี่เส้นหนึ่งนี่นี่เกี่ยวเขานี่นี่สองนี่ ก็เกี่ยวเขาสอดนี่เอาไม่สอดนี่สอดจากนี่ เดี๋ยวสอดจากนี่ก่อน สอดเอาไปตรงๆด้วยล่ะ เออแล้วสอดเขาตัวนี้ป่ะเนี่ย เออ แล้วสอดเขาตัวนี้
ทำไมต้องมัดไว้อ่ะ
มันสิปิว
เดี๋ยวเห็นมันผิวตัวเนาะ
แล้วก็วันนี้เอา มัดไว้
มัดเออเจ็บ
มัดไว้เออ
ไปแทงดัก
ก็จะเอาออกตัวอีล่ะโอ้ยสะพอนผ้าติดศูนย์ติดล้อเนาะ
บ่ติดเด้อ กูนี่ดิ้นกูบอกไปแล้ว
นี่ครับพี่น้องโอ้ยสู้นิ้วสู้กัน สู้กัน สู้นิ้วเออ
เออเห็นตัว สงสารกัน ยุ่งยากจะไม่เป็นดาราเด้อเด้อ
เออดาราตัว
ไอคิวจะดังอะเนาะจะเป็นดารา
อ่ะ ดาราตัวครูบอกว่าคนติดตามตัวไหนเนี่ย
เอ้ยจะเป็นดารา ฮะ
ครูบอกว่าคนติดตามตัวไหนเนี่ย
ล้าน
แม่นคือหู
ไล่สดบ่
ถ่ายคลิป
โอ้ย
กดติดตามไปเบิ่งเจ้าของเด้อ
อะไรเนี่ยติดตาม
YouTube บอกว่าพิมพ์ว่าบ่าวตุ้ย
เอาลงยูทูบลงยูทูบเหรอ
YouTube อะไรคนติดตาม130,000แล้วเนี่ย
มันลงเฟซ
บ่ลง YouTube เลยเนาะ
โอ้ยเน็ตกับบ่มีอิหยังดอก
โอ้ยพี่ตาลือตนให้เติมไหมวะ
เติม
เอามัดมาเนี่ย ตัวนี้มาเนี่ย เอานี่คนละฟังเนี่ย นี่คนละฟังเนี่ยตัวนั้นดาวเนี่ยหัวทับหัวไทยเนี่ยนี่ต้องให้บอกนะโอ้โห
เป็นเนาะบ่เคยเห็น
พี่น้องเอาคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้พี่น้องคลิปหน้าพอไม่พี่น้องเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้องเนาะเอาไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ